แล้วเนาะ
เอาบ่เว้าแล้วก็บ่เว้าไปเลย
เอาเครียดแล้วล่ะ
ว่าให้พ่อเว้าพ่อเขาเว้าแล้ว
มาสร้างเดี๋ยวนี้แคะนะพ่อเนาะ
ฝึก ไม่พ่อฝึกให้หนูแกร่งออกรับงานเอง เห็นบ่ผ้าไปมือขึ้นในงานรับเลื่อนบ่บัดที่นี่
ไม่ยังอีก
อืม
ไม่อยาก
แค่แปลว่ายังเอาแค่เอา
แค่แปลว่าผู้น้อย
แค่แปลว่ายังเอา
แต่ว่ามัน
มึงเป็นรักพักบุ้งกูมาหยังบัดนี้
เอา ยังแล้วเห็นว่างอยู่นั่นข่อยก็มาถามหาเจ้าของตัว
สุดไหม โอ้
ตอนนี้หนึ่งทุ่มสามสิบสองนาทีนะครับอ่าเดี๋ยวแฟนๆกำลังทยอยเข้ามา
เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยก็แหวกดากบ่แม่ ไม่ได้แหวกข้าง
อันพักบุ้งผู้ใดไปเอาลักเอาอยู่หลังเวทีเนี่ยข่อยเห็นอยู่หัน
อ่ะ กูอีแม่มาฝาก
กำลังสั่งตำบักฮวงอยู่
เอามาจากกระทบ
อ่ะเพลงอะไรลูกวันนี้
เอาอาจารย์
บาดคือมวน
ก็ได้ดอก
โอ้ย
เรียกเขาสะอายก็ได้ค่ะ
เอาบ่ายสามบ่ายสามตีได้ร้องบ่ลูก
เขาว่าท่าน เขาว่าท่านได้ว่าอย่างอยู่กับว่ามวนแล้ว
ไม่เป็นไอดอลนี่คนแรกที่ทำให้ร้านแตกคนที่สองก็น้องฮักแพง
เสียงอะ เสียงอาจสิเปลี่ยนแหน่จักหน่อยอยู่นี่
เออ เอาเสียงแตกสาวเนาะ
เอามีผู้เดียวบ่มาสมัครล้างหันมื้อนี่
แม่มีผู้เดียวคนนั้น้
โอ เอาประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้องกำลังเมืองไลฟ์สดอยู่เพจน้ำเจ็ดพันกว่าคน
โอ
ตอน้นี้นะครับแล้วก็พี่น้องทั้ง YouTube นำ ผู้ใดสิมาสมัครล้างหันมีลูกมีหลานก็บอกได้มากนะครับเพื่อจะขึ้นวงใหม่
อ่า อ๋อ
นะครับอีกว่ากี่เดือนอีกสองสามเดือนเราก็จะซ้อมกันอยู่ที่บ้านพักสำนักงานอยู่ที่นะครับบ้านพักเดียวกันกับสาวน้อยแพงสลับวงใหม่นะครับ
สำนักงาน
อีหลาก็สิสมัครใหม่คือกันไปอยู่วงสอง
ฮะ
ไปอยู่วงสอง
ปีวงสองมันวะ
แม่น
เออพ่อกันไปกันละ
เอาผมมาสมัครใหม่เด้อ
ไปเลยไปเลยเลยพ่อจะแอบเป็นหัวหน้าคณะนี้เลย
ผมมาสมัครใหม่แต่หูว่าเจ้าของว่าห้องบ่ม่วนอย่ามาเด้อ
เสื้อเก่าๆกางเกงห่างเฮาเสื้อแขนดำปุย หน้าหมอบอุยลุยออกทางผู้ให้ผู้ขายบ้านบ้าน เหตุบุญใจทางที่อายมาทางอยากหูจักกันอายเอ่ยหัวใจน้องวันผู้โจฟังยังบ่พอ เว้ากะเว้าน้องอายคนผู้หล่อให้เห็น ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักในทางกระดอ
พ่ออย่ามาเกิดอะไรอย่ามาหลับเป็นสาวแล้ว
เออ
ก่อนลาก็ได้มั้ย ที่ลาเป็นสาวแล้ว
ลาเป็นสาวแล้ว
มาก่อนลาเลยมั้ย
<laughs>
เป็นสาวเราพ่อไหนมา
นี่ลูกลูกกำพร้า
มาต่ออัดใหม่ๆเพิ่งมาหอดไปใส่เพลงใหม่พี่สูสายใย
อ่า ครับผม
ไอเพลงสาวซ้ำเยใจแตก
โอ้
สาวเถ่าพ่อผู้เบาหน่อยว่าได้
โอ้ยมันกับบัว
วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับเด้อแมนครับปล่อยปล่อยเพลงใหม่สับพิเศษสุดสำหรับสาวเถ่าเห็นผู้เบาไว้ละอ่อนว่าได้เออห่วยคนหรือทาสเดี๋ยวนี้
ว่าว่าได้ห่างบ่ได้
รับแล้วเด้อ
อ่ะ
รับแล้วเด้อเนี่ย
สเปกสเปกเลยว่าสัน
นี่ละ นั่งยังนี่นั่งยัง
อ่ะมาลองให้พ่อโจฟังอีกรอบหนึ่งลูกมาพ่อพ่อโจมาพอดี เออ
คือใส่เสียสีคือพอ
พ่อโจ
คือมองในเลย
อันนัดกันแท้
โอ้ยจะมาเบาหลายมันคือพอแล้ว
บัลลานี่นะ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วศรีสะเกษ
อ๋อ
ปีนี้มาเป็นสาวน้อยจากรอยเอ็ด
บอ
เออบ่แมนบ่แมนสิพี่น้องไทยรอยเอ็ดเหรอบัดที่นี่เออเอาลองฟังลองฟังเบอร์อาจารย์ขออีกรอบหนึ่งให้พ่อโจฟังดู
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอบ
อาดนตรีมาขออีกรอบ
ขอบคุณ มาหันเพิ่นเอาเงินไปให้ห้าร้อยสองใบ
ครับ
มาฝากไปให้น้องลำพื้นลำแพนเพิ่นว่าเอี้ยได้แล้ว เอฟซีเอี้ยได้ละเพิ่นไปหาอยู่ว่าฝากให้น้องลำพื้นลำแพนเพิ่นว่า
ใส่ใส่ค่าตัวหลามาขึ้นนี่
ฝากไข่นอกฝากไข่นอก
เลย
ใส่ค่าตัวหลามาขึ้นน่ะพ่อโจ
เอาไปอยู่บ่มันขึ้น
เอาไปตัวบ่ละเสียงหลาเป็นจังไดนี่
ฮะ
เสียงหลาจนอันนี้
เอา
ไปแล้วเนาะว่าไปในคนเนี่ยลานพื้น
บ่ไปจังได
อุ๋งอิงเมื่อคืนมองอีนี่พ่อโจว่าไปติ
แม่น แม่นมีพ่อโจผู้เดียว
ร้านอาหารอีสานลำเพลิน
เอาแล้วใครเป็นผู้จัดการวงเราเมื่อคืนนี้
บ่ไปล่ะ นี่จ้ะพ่อโจบ่ไป
บอกฝาก
ทีมให้อีหลาไปงานผู้เดียวแต่กี้ไปนำใดเดี๋ยวนี้
ฮะ ฝากคู่ปอไป
เออไม่
ทีมพี่น้องทีม
บ่แมนพี่น้องคือลูกสาวเก่งแล้วแมนบ่
ก็ต้องฝึกฝนไปละ
เออลูกสาว
สาวตัวลูก
ลูก
ลูกสาวเก่งแล้ว
พอมีเวียกหลายทาง
เออ
เอาวงมีหอดสอ
เอ้
เออ
ย
งวงสามวง
พอมีเวียกหลายมอง
เออ
เออเจ้าของก็ต้องปรับตัวเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นตัว
แมน ก็สิให้พอน้ำอุ้มน้ำสู้เฮ็ดจังไดวะติเออ
เนาะ เออ
เอาแต่ก็สิว่าอันนั้นพ่อลูกคู่บุญสมบัติคำบอกไปน้ำกัน
อัน บอกพ่อเวียกหลายห่วย
นั่นละถูกแล้ว
พ่อเวียกหลายอยู่
อย่าเว้าดูเดี๋ยวทั่วสิลงอีพอมาพี่
เอออันนี้เอี้ยงก่อลูกมาจากไสก่อน
ค่ะชื่อน้องจอยค่ะมาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้น้องจอยอา
เสียงหลายถูกแล้ว
หลาย
ยังไร
เออ
เลี้ยแดกเลย
อ่ะเป็นไง เมื่อกี้อาจารย์เน่าว่าไปแล้ว
เฮ้ย เราต้องอยู่ที่
อ่ะอาจารย์นกตีห่วยกดดันบอสเรื่องนี้
หมายถึงว่าเป็นคนอาสามารถเนาะลูกเนาะอายุยี่สิบ
ค่ะเป็นคนอาจสามารถ
ยี่สิบเท่าไรก่อน
ยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามปีติดตามพ่อโจวะ
ติดตามค่ะ แล้วก็เบิ่ง
ตั้งแต่มาสมัครกับแม่ละหันวะอีกบ่โอ้ตอนนี้อยู่กับใครลูก
อ่าตอนนี้อยู่กับพี่สาวค่ะ แล้วก็
อยู่กับพี่สาวคือว่า
ลูกพ่อเสีย
อ๋อ
พ่อเสียแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ถามคร่าวๆบอกว่าวันนี้ถ้าพ่อโจรับก็คือไปได้เลยเพราะว่ากระเป๋าติดตัวแล้วไม่มีอะไรจะนั่นแล้วว่างั้น
อ๋อ
แม่นกูตัดไปทั้งหมด
เพราะว่างานนี้แต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าขอให้ล้านวิวแตกและหนู
บอก
เอออยู่กับวาสนาบอกคนบนฟ้า
สาวหลาน
เนาะแล้วเอาเวทีแห่งนี้แต่สุ่มเสียงบ่ธรรมดานะครับเสียงสากดีมาก
ครับ
เนาะครับ
รับเขามาเขาก็สิว่าด่าพ่อโจอีกซะบอก
<laughs> ได้ยังจ้ะ อีหน่อย
ผู้จอบถ้าด่ากะด่าไหม
อีหน่อยมันอีหน่อยลีแล้วเว้ย
เออผู้จอบสิด่ากะด่าเออด่าบ่ฟังฟ้าฟังไฟอย่างเดียวได้เลย
ไม่เป็นไร เออ เราจะทำวงสองอยู่แล้วนะครับศิลปินมากมาย
แมน มาแล้วจะมาเพื่อแข่งกับอุ้งอิงมาเพื่อจะจังจังจังสิไปได้ปะเนี่ย
แม่ พี่น้องอยู่นี่พี่น้องอยู่นี่รับ
อธิบายฟังแต่แต่แรกเลยแม่เอายังบ่เข้าใจอีกกูด่าก็ด่าอย่างเดียวเลย
เออ แม่
อีหยังกับอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
เอา
นั่นแล้วเห็นบ่
พ่อนั่นแล้วอิหยังกับอุ๋งอิ๋งนี่แหล้ว
นั่นแล้วก็เลยดังเลยอุ้งอิงมาดิเห็นบ่
แล้วพอท่านได้บอกไปป่ะนี่
ฉันว่าเว้าถึงบ่ดังในโลกเว้าถึงแสดงว่าดังแม่นบ่
แม่
อ่า
ปกติล่ะกระดังบ่มีอยู่แล้วเด้อจ้ะ
เอา
ฮะ
คนละดัง
มันหลายแง่หลายมุม
ดังแบบนั้นมันดังขี้เดียดขี้มูกตัวลูกกันนะดังมันมีขี้มูกดังแบบนั้นนะน้องซื้อยังก่อนนะน้องยังก่อน
น้องจอยค่ะ
อ๋อน้องจอยน้องจอยถือว่าต้นทุนมี
ต้นทุนมี
พรสวรรค์มาหลายพอสมควรอยู่ต้นทุนของเสียงแก้วเสียงหนา
ครับ แน่
เสียงอ้วนดีเสียงมีพลังมี
จ้ะ
power
จ้ะ
เอ่อเสียงสากดีอยู่ลองหมอลำแต่ว่าต้องปรับแล้วก็ทำความเข้าใจกับเส้นเสียงสากเสียงของหมอลำการเข้าถึงหมอลำอ่าแต่ว่าสามารถปรับได้ต้นทุนมีเบื้องต้นเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นหมอลำไหม
ครับ
อ่าแม่ร้องสารพัน
อ๋อแม่ลอง
โอ้
แม่แม่เข้าวัดเข้าวา
สารพัน นี่พ่อนี่ลองเทศแหล่ประจำเอาเทศแหล่ลูกหลานฟังอยู่น้อย
สารพัดสารพัดสารพัด
อาบัดนี้จะได้กล่าวเป็นเรื่องราวเรื่องศีลห้า
ว่าไป
จะขอพรรณนาศีลทั้งห้าจำให้ดีศีลทั้งห้าจำให้ดีปานาห้ามฆ่าสัตว์ฆ่าไปวัดไม่เป็นไรฆ่าเป็ดและฆ่าไก่ไม่เป็นไรและถ้าฆ่าไปวัด
บ่ผิดศีลเด้พอข้อที่สอง
นี่ล่ะ
ข้อที่สอง
อธินาห้ามลักทรัพย์ถ้าโดนจับต้องติดคุกพ่อแม่กะที่อุกลูกเมียกะที่อุกนอนยุคุกเม้นแต่ขี่นอนยุคุกเม้นแต่ขี่
อย่าไปเฮ็ด
หัว หัวหน้ากับพ่อเสียงเหมือนกันไหมเอ้ยหูเหมือนกันไหม
บุ้ย โอ้
พ่อพูดแล้วพ่อพูดแล้วพ่อฟันธงเลย
ไม่ยังล่ะพันธงยัง
ต้องอย่างนี้ไม่เอาก็พ่อจะเอาเอง
ไม่ยัง
เครียดแล้วได้คันว่าจะนาโจว่ารับสิรับเองมันไปอ่านลานแล้วบัดนี้
ไม่ยัง โอ้ย
เจ้าหูจักนิสัยพอเจ้าตัวกันได้เกียรติซ้ำกันกับลูกสาวเจ้าด้วยนั่นน่ะ
เจ้าเครียดดิว่าแหลม
เพราะ
เออ
เครียดว่าไม่ได้ไปเรียนบังไฟเลยนี่มานี่เลยนี่สันเหลียวยี่สานนี่หน้าตาซื่นเบิกบานอยู่ว่ามันมีหมองไปจอดได้ไปแจ๊ดได้นะ
แม่น
แม่
ว่าเป็นหยังอยู่นี่ก็ว่าเป็นหยังเพราะอยู่ท้ายรถนั่นนั่นเรียนอยู่ซุมือ
เออ อืม
เหลาอยู่หันละจักว่าเหลาอีหยัง
อ่ะถือว่าใช้ได้
จ้า
ถือว่าใช้ได้ศิลปินเพราะว่าวงสาวหน่อยลำเพื่อนสองเนี่ยเขาเปิดรับสมัครมันต้องใช้สมาชิกหลายร้อยคนเหมือนกัน
ใช่ เยอะ ครับ
นี่ก็ถือว่านะครับอาจจะเป็นหนึ่งอยู่ในจำนวนหลายร้อยคนกับวงใหม่
ประมาณสักสองร้อยชีวิตที่แรกว่าเสียน้อยๆพี่น้องครับฝากไว้ในเด้อที่แรกว่าเสียน้อยเฮาเสียวหางเครื่องจักสามสิบโซกันเนาะเสียวหางเครื่องจักสามสิบเวทีจักเก้าห้องบัดมานั่งเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องเอางานเจ้าภาพคือส่งมาจังสี่บัดนี้จากนี้สิบเอ็ดห้องเสียวเป็นสิบบัดนี้มวยกับเทินให้กับสิบเอ็ดทอกันรถค่อยว่า
อ่า ครับ ครับ ซ้ำกันเบิร์ดซ้ำกันเบิร์ดแสงสีเสียง
เออสรุปแล้วก็คือเวทีเท่ากันนะครับ
แสงสีเสียงนะครับ
แดนเซอร์ไม่ต่ำกว่าหกสิบบัดที่นี้เอาไปมามันสี่ร้อยคือเอาติบัดนี้
ครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้เพิ่นว่าจ้าง
จึงจองสมราคา
นะครับว่าจ้างแล้วก็นะครับตอนนี้หกสิบสี่เจ็ดสิบงานแล้ว
สี่เจ็ดสิบงานแล้ว
นะครับเอาคือวงวงแวงแวงเลย
อ่ะ ฝากไว้นะครับพี่น้องปรบมือน้องจอยทีหนึ่งพี่น้องครับแล้วฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ขอให้ติดมาแรงด้วย
ฝากน้องจอยฝากน้อง
เอา
และ
จอย
ให้พี่น้องคอมเมนต์หลายๆใต้คลิปสิเป็นแบบไหน
แมน เนี่ยคนที่เห็นไว้ก่อนมานี่อีหลามา
นะครับ
เอ๊เนี่ยคนที่ทำไว้เป็นไอดอลคนที่ทำร้านแต่ขอให้หนูโชคดีนะครับน้องจอยขอให้หนูโชคดีจ้าอ่ะ
ครับ
มา
มากับหน้ามันว่าหน้าเห็นเพิ่นห้องไปหน้าเพิ่นให้อยู่ข้างเวที
ดีใจเราแสดงขึ้นเวทีพนว่า
อ่า นี่แหละชีวิตคนเฮา
ครับบางครั้ง
นะครับถ้าเรารับเข้ามาแล้ววันหน้าเขามีอนาคตที่ดีถือว่าเฮาก็ได้
เราได้บุญไปนั่ครับได้บุญได้บารมี
เนาะได้บุญได้บารมีส่งเสริมลูกหลานเปิดโอกาสให้คือกันทุกๆคนล่ะ
ใช่ โอเคขอให้หนูโชคดีลูกไปจ้ะ
นะครับ
อุ้ย
มามาที่นี่